เมื่อครู่ก็มีนักปราบปีศาจออกไปหลายคนเฮ้ยช่วงนี้ทุกคนขาดขวัญกำลังใจ
เมื่อเช้าก็มีคนเห็นว่าหัวหน้าค่ายแดงเซียวอินจือก็พาหวังอี่เชียนไปแล้วเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยคนของแคว้นเชียนหวีนี่นะไม่ได้มีใจเดียวกันกับเรา
เฮ้ย หมดกำลังใจอ้าว
หัวหน้าใหญ่
หัวหน้าใหญ่
ที่พวกเจ้าพูดหมายความว่ายังไง หวังอวี่เชียนไปแล้วเหรอ
ครับพวกเขาไม่ได้มาลาท่านเหรอ
ที่พวกเขาทำแบบนี้ก็หนีทัพยามศึกนะสิ
นี่อย่าพูดเหลวไหลหวังอวี่เชียนไม่ใช่คนไม่มีน้ำใจ
สายหูจืออย่าโกรธนะคนที่มาคลุกอยู่ด้วยกันเวลาไม่มีเรื่องไม่ได้เรียกว่ามีน้ำใจหรอกเจ้าดูสิตอนนี้อันตรายอยู่ตรงหน้าต่างหนีหายกันไปหมด หัวหน้าใหญ่พวกเรายังมีธุระต้องทำขอตัวก่อน
เป็นไปไม่ได้ เจ้าก้อนอิฐไปแล้วจริงๆเหรอ
เขาอาจจะมีเรื่องอะไรที่ต้องไปชั่วคราว
มีเรื่องอะไรก็บอกเราได้นี่ทำไมต้องไปไม่ร่ำลา
แต่ว่าเซียวหวินจือทำไมถึงไปกับเขาด้วย
หรือว่าเขาจับตัวเจ้าก้อนอิฐไป
ไม่เหมือน เซียวหวินจือนั่นทุกครั้งจะใส่ใจเจ้าก้อนอิฐเป็นพิเศษ ไม่ใช่มั้ง
เช่นนั้นทำไมเขา
อาจจะมีเหตุผลอะไรที่บอกไม่ได้ก็ได้ ก็เลยไปแบบไม่ล่ำลา
ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรไปไม่ร่ำลาถือว่าไม่เห็นเราเป็นสหาย น่าจะยังไปไม่ไกลข้าจะไปตามพวกเขา
พอเถอะ ถ้าเขาอยากไปจริงๆ เจ้าจะตามกลับมาได้เหรอ ตอนนี้เรื่องหอกวัชระสำคัญกว่า เราให้งมหอกวัชระมาได้แล้วเราค่อยไปหา
ถ้างั้น ก็ได้